วีน้ำอุ่น มา มาดูเซตนี้ก่อนเห็นไหม สีเด้งเลยมาดูเซตนี้ ก็จะบอกว่า แนะนำไปทั้งของแถมไปแล้ว ทั้งแอร์ที่พิเศษสุดๆไปแล้ว แล้วก็โปรดีฟรีสีเด้งไปแล้ว เรามาแนะนำตัวส่วนลดค่ะทีนี้มา นี่เลย ตัวนี้เป็นแอร์ Daikin ค่ะ จะบอกว่า Home Hub ของเรานะคะ มีแอร์ทุกยี่ห้อเลยก็ว่าได้ สอบถามมาเลยนะคะ ตัวนี้เป็นแอร์ Daikin ระบบอินเวอร์เตอร์ เป็นแอร์ เก้าพัน BTU เห็นไหมเขามีส่วนลดด้วย เก้าพัน BTU ตัวนี้นะคะ ราคาปกติ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ภายใต้แบรนด์ Daikin นะ ราคาแอร์ยืนหนึ่งของเราค่ะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคานี้ติดตั้งฟรีนะ ในระยะทาง สามสิบ กิโล แต่ว่าราคานี้ไม่ใช่นะ ปูไม่ขายราคานี้ นี่เลย ซูมเข้ามาดูใกล้ๆค่ะ แอดมินดู เรายังมีส่วนลด Daikin อีก สองพัน บาท เมื่อซื้อแอร์ Daikin ตัวนี้นะคะ ในราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทดูราคา ได้ส่วนลดไปอีก สองพัน ติดตั้งฟรีด้วย อ่ะ เหลือ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคานี้ติดตั้งฟรี ได้ส่วนลดด้วย นี่เลย <laughs> มาดูใกล้ๆ เห็นไหม เรามีผ่อนด้วย ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตามบัตรนี้เลยค่ะ ตามธนาคารนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นกรุงศรี ดี บี แอล กสิกร เทสโก้ First Choice เอส ซี บี พิเศษไปกว่านั้นค่ะ เห็นไหม First Choice ผ่อนนานมาก ยี่สิบ เดือน คือเราซื้อแอร์จนเราลืมไปว่าเรายัง เรายังจ่ายงวดไม่หมดอะ แบบพิเศษสุดๆนะคะ แล้วก็ปุ๊กจะเสริมอีกโปรโมชั่นหนึ่งเนาะ ถ้าลูกค้าไม่ได้ผ่อนแต่ว่าลูกค้าถือบัตรไม่ว่าจะเป็นกรุงศรีไทยพาณิชย์แล้วก็ เค ที ซี นะคะ ตัวนี้ Home Hub ของเรามีเครดิตเงินคืนให้ด้วยนะคะ ก็ตามจำนวนที่ลูกค้าใช้จ่ายซื้อสินค้าเนาะ จะเป็นรายการตัว Cashback ซึ่งจะนำมาเป็นเงินคืนให้ลูกค้าที่ลูกค้าใช้จ่ายซื้อสินค้ากับ Home Hub ของเราเนาะ เห็นไหม ผู้บอกแล้วไม่ว่าจะเป็นซื้อแล้วก็แถมหม้อหุงข้าวของ Electrolux ซื้อแอร์มีคุณสมบัติพิเศษคือเขาเพิ่มตัวฟอกลงไป แล้วก็ยังมีซื้อเป็นชุดเซ็ต แอร์ดีฟรีสีเด้งแถมฟรี แล้วก็ยังมีนี่ด้วยส่วนลด เดี๋ยวปุ๊กจะพาไปดูแอร์ตัวมีนวัตกรรมที่เขาสามารถสั่งผ่านโทรศัพท์มือถือได้ตามมาเลยค่ะ อ่า มาดูที่ตัวนี้เลย เห็นไหม ดูโลโก้ก่อน ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เป็น แอล จี เก้าพัน BTU เนาะ ปุ๊กจะบอกว่าที่เขาสามารถสั่งผ่านโทรศัพท์มือถือได้ หมายถึงว่านี่เลย เขาจะมีสัญลักษณ์ แอล จี ThinQ ลูกค้าโหลดแอปพลิเคชันตัวนี้มานะคะ ก็เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเข้ากับแอร์ตัวนี้เนาะ ลูกค้าก็จะสามารถสั่งปรับอุณหภูมิได้ เปิดปิดได้ เห็นไหมทันสมัยมาก ตัวนี้เมื่อคุณลูกค้าซื้อแอร์ เก้าพัน BTU ก็จะเป็นเฉพาะรุ่นของเขานะคะ จะเป็นรุ่น ไอ เค ไม่ว่าจะเป็น เก้าพัน BTU หนึ่งหมื่นสองพัน BTU หนึ่งหมื่นแปดพัน BTU แอร์ที่มีสัญลักษณ์ ThinQ นะคะ เขาสามารถสั่งผ่านสมาร์ทโฟนได้ นวัตกรรมใหม่เลยนะคะ ดูนี่คือคุณสมบัติของเขาเนาะ เป็นฟิลเตอร์กรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ ตัวนี้ก็ท่อน้ำยาทองแดง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อความคุ้มค่าของคุณลูกค้านะคะ Dual Inverter Rotary คู่เย็น เย็นเร็วทันใจค่ะ ประหยัดไฟมากค่ะ แอล จี ของเรายังร่วมผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยนาน หก เดือนนะ เห็นไหม นี่เลย ซื้อวันนี้ติดวันนี้ค่ะ ติดตั้งฟรี รับประกันงานติดตั้ง สามร้อยหกสิบห้า วัน ก็คร่าวๆเนาะ อันนี้ก็จะมาไลฟ์แบบแบบพิเศษพิเศษหน่อย นี่เลยค่ะ เห็นไหม ในงานแอร์ยืนหนึ่งของเรา เราเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ คือยาวแล้วแหละ แต่ตรงนี้ก็จะเป็นกลางเดือนแล้ว รีบมานะคะ รีบมาเจอเราได้ที่ Home Hub ทุกสาขาเลยนะ ราคานี้แอร์ยืนหนึ่งเลยค่ะ ที่หนึ่งเรื่องแอร์ต้องยกให้เรานะ รีบเข้ามานะคะ ย้ำอีกครั้งค่ะ เปิดรับออเดอร์ตั้งแต่หนึ่งทุ่มถึงสี่ทุ่ม ได้คิวติดตั้งแน่นอนของเที่ยงวันอีกวันต่อไปเนาะ อันนี้ก็นี่เลย ติดตามปุ๊กได้เรื่อยๆเนาะ จากที่ปุ๊กไลฟ์สดไม่ว่าจะเป็นช่องทางต่างๆค่ะ แน่นอนอยู่แล้ว Home Hub ทุกสาขาค่ะ ที่หนึ่งเรื่องแอร์ต้องยกให้เราค่ะ Home Hub ขอบคุณค่ะ
To install an A C but didn't know how to? Or thinking about renovating your bathroom but have no idea where to start? How about hardware parts and tools? Which one to replace?